สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ ฝนตกวันนี้ โอ้ฝนตกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาถ่ายคลิปน้องออมทอง เล่นฝน มามามา ดูการห้าวการ อันนี้ของเขานะครับ เอาท่ายากลีลาของน้องออมทองให้ชมด้วยเลยครับ วันนี้ ฝนก็ตกเอา ถอยถอย เอาเต็มที่เลยนะครับ มามามา โอ้โอ้ เอาละครับผม ห้าวเลยครับฝนตก นานๆจะได้เล่นทีนะครับนานๆจะได้เล่นน้ำฝน มามามา เล่นด้วยแต่ว่าปากก็ต้องกินด้วยครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร น้องออมทอง โน่นนะครับ อย่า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  อย่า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  นานๆก็จะปล่อยให้เขาได้เล่นผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับ อย่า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  ก็ เราก็ต้อง ให้เขาอย่าเครียดนะครับเป็นช้างเด็กช้างเล็ก นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเฮอปงเฮอปี้ เฮ้ยมามามา มา เล่นแต่ว่าเราก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับนู่นนู่นนู่นมีเตะขาหลังด้วย เนี่ยครับเป็นคลิปน่ารัก อีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ของน้องออมทอง เล่นด้วยกินด้วยนะครับ มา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  มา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  อย่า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  โชว์งาครับ โชว์งาสวย งาน้อยครับโชว์งาน้อย นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ห้าวครับ ตั้งแต่ผิด จากตอนที่มาอยู่ แรกๆเลยนะครับ มาแรกๆก็จะซึมๆมาตอนนี้ยังไม่ถึงปีนะครับได้8 เดือน ก็ แปด สุดยอดเลย การเจริญเติบโตการ ของเขาก็ ไวมากเลยนะครับ ช้างก็ต้องให้เขาได้เล่นได้ผ่อนคลาย เพราะว่าถ้าว่าเขาจะซึมช้างเด็กนะครับ ถ้าว่าซึมให้เขา ซึมเขาก็จะเป็นโรคง่ายนะครับ ถ้าเขาเล่นแบบนี้ก็คือ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับ บ่งบอกถึงความแข็งแรงของเขานะครับ ตรงนี้เขาก็จะไม่ถูต้นไม้แล้วนะครับ อย่ามีเตะขาหลังนะครับ มีทุกกระบวนท่านู่นโยนอีก ฟาด ต้องไปแสดงถึงจะเก่งนะครับ ถ้าเอาไปแสดงนี่เก่งเลยนะครับ ฝึกแสดงให้ไปแสดงโชว์ น้องออมทองนี่จะเก่งเลยนะครับ ก็เด็กๆช้างเล็กก็ปล่อยให้เขาไปอย่างนี้ก่อนนะครับ โตขึ้นก็ ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ช้างโตมามาถอยมามามา มา ขาดไม่ได้ก็คือกินนะครับ เล่นด้วยก็คือปากก็ต้องกินด้วย นี่ครับเป็น ของเขา โชว์อีกแล้วงา สวยสวยสวย โชว์งาขาวฟันขาวไหมเนี่ย แปรงฟัน ด้วยนะครับ นี่ เตะโดน ไม้เจ็บขาอีก นี่ฝนตกนะครับ ก็จะห้าวหน่อยนะครับ เป็นอากาศที่ อากาศดีนะครับ อากาศแบบนี้ก็คือช้างก็จะห้าวหน่อยนะครับ อ้าวไปไหนคลองนะตกคลอง <laughs> เฮ้ยมามา มามา ดูนะครับ มามามา เด็กอ้วนของเรา นี่นะครับ เล่นงา ทำไซนะครับทำไซ โอ้โห โชว์นะครับโชว์ เหมือนเขาจะโชว์นะครับ เบนไป เด็กอ้วนนี่นะครับนี่นะครับ นะครับโปรดใช้วิทยาจารย์ในการรับชมด้วยนะครับ ช้าง อันนี้ก็คือเป็นช้างเด็กนะครับ ช้างเด็ก ช้างโตก็ทำแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ผมช้างโต ก็จะอันตรายนะครับ ช้างโตทำแบบนี้ก็ จะอันตรายต่อ ตัวเราเองนะครับ หรือว่าต่อทรัพย์สินคนอื่นต่อคนอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าช้างเด็กก็จะธรรมดานะครับ ธรรมดาช้างเด็ก ก็จะเล่นบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่อง ของอารมณ์ของเขานะครับ เหมือนเด็กนะครับ เหมือนคนนะครับ คนก็เวลาเด็กก็จะซนจะเล่นไม่รู้เรื่องอะไรตามภาษานะครับ ถอยมามามา นี่ก็จะดันกินด้วยนะครับ ถอยถอย แต่ก็เรียกมาอยู่นะครับ เวลาเขาเรียกมามาเนี่ยเขาก็ต้องมานะครับ ถ้าไม่มาก็ไม่ได้นะครับ ก็ฝึกให้เขา ได้อยู่ในโอวาทของเรา มันก็จะดีด้วยนะครับ ได้อยู่ในโอวาท อย่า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  อย่าอย่าอย่า โอ้ปัดโทโอ้ย โอ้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  เล่นนะครับ เล่นไปเล่นมาเตะโดนหินนี่ก็เจ็บขาอีก แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บหินเก็บเศษแก้วเก็บ เศษตะปู ออกหมดด้วยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ ผมเอามาเป็นที่อาบน้ำที่ใหม่นะครับ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นมีต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วเขากินหมดนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพี่ใบทองออมทองนะครับ มามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา นี่ก็คือถ้าเราไปผูกข้างนอกนี่ก็เขาก็จะเต็มที่เลยนะครับ ถ้าว่าผมไม่อยู่เขาก็จะวิ่งเล่นเต็มที่เลยวันนี้ ก็นี่แหละครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ เราเลี้ยงเขาดี เขาก็จะมีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีนะครับ ต้องเอาใจใส่แล้วก็ ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ ต้องการเลี้ยงช้างไม่ใช่ว่า จะเลี้ยงเพื่อ ธุรกิจหรือว่า อะไรนะครับ เราต้องเลี้ยงด้วยใจรักนะครับ ใจแล้วก็ผูกพันด้วยนะครับ คนรักช้างเป็นวิถีของคนรักช้างนะเราใจรัก นะครับ เราเวลา เขามีงานเขาก็ ทำงานสู้กับเรามาด้วยกัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะครับ เราตอนนี้มันมีงานเราก็ต้องดูแลเขาให้ดี นะครับถอยถอยถอยยังไม่ได้ไปมามามา มา มานี่ดิ มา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  อยากจะไปอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าพี่ใบทองไปก่อนแล้วนะครับ มามา อยากไปเล่นนะครับ อยากไปเข้าป่า อยากไปเล่นกับพี่ใบทอง ก็พี่ใบทองวันนี้ก็พาพี่ใบทองไปก่อนนะครับ น้องออมทองก็ไปหลัง ครับ อย่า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  อ้วนมากเลยนะครับผมกลม ดูนะครับ ดูข้างหลังนี่ ไม่เห็นเหลี่ยมไม่เห็นมุมตรงไหนที่จะยุบเลยนะครับ เต็ม อย่าไปเตะต้นมะพร้าวมันจะเจ็บขา นี่เหยียบลูกมะพร้าวด้วยอ่ะ เต็มที่เลยครับ ก็เราก็ต้อง บางครั้งให้เขาเล่นก็ เล่นพอประมาณนะครับ ก็ถ้าว่าเราอยู่อย่างนี้ก็จะ เขาจะปะ เขาก็จะ เล่นไปเรื่อยๆเขาก็จะตะเลิดนะครับตะเลิดเขาก็จะไม่เชื่อฟังเรานะครับ เราก็ต้องให้เขาเชื่อฟังเราด้วยมามามาปะปะ โอ้ นู่นนี่โยนมาถึงนี่เลย เนาะ อย่า ก็ ให้เขาเล่นพอประมาณนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ชมให้ชมเรื่อยๆนะครับมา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  แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับขอให้ ใครดูคลิปนี้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกท่านครอบครัวทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆมากๆนะครับผม สวัสดีครับ มีความสุขมากๆครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ